สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับการสร้างคำ ก็จะมีคำมูล คำประสม คำซ้ำ แล้วก็คำซ้อนค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้ให้ดี แล้วก็ไปกันเลย วันนี้เราจะมาทำ Mind Mapping เรื่องการสร้างคำนะคะ มีหัวข้อหลักนะคะก็คือมีคำมูล คำซ้ำ คำประสม แล้วก็คำซ้อนค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนหัวข้อใหญ่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ ก็คือคำว่าการสร้างคำ เขียนลงไปเลยนะคะ ส่วน วงกลมล้อมรอบนะคะ คุณครูจะใส่เป็นวงกลมนะ ส่วนนักเรียนจะทำเป็นรูปแบบอื่นๆก็ได้ จะวาดเป็นตัวการ์ตูน เป็นดอกไม้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ มีสี่หัวข้อนะ ก็มีคำมูล คำประสม คำซ้ำ แล้วก็คำซ้อน นักเรียนใส่ลงไปตามคุณครูเลยนะคะ เขียนลงไปพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมาใส่รายละเอียดคำแรกก่อนนะคะ ก็คือคำมูลค่ะ คำมูลเนี่ยคุณครูจะแยกออกไปเป็นสองทางนะคะ ก็คือมีคำมูลพยางค์เดียวกับคำมูลหลายพยางค์ค่ะ คุณครูเขียนลงไปว่าคำมูลพยางค์เดียว เขียนคำว่าพยางค์เดียวนะคะ หลังจากนั้นก็จะยกตัวอย่างคำมูลที่มีเพียงพยางค์เดียวค่ะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่าแมว คำว่าครู คำว่ากราฟ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าคำไหนก็ตามนะคะที่มีเพียงพยางค์เดียวมันเป็นคำมูลค่ะ ทุกคำเลยนะ ถ้ามีพยางค์เดียวเป็นคำมูล อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะมายกตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์กันค่ะ คำมูลเนี่ยจะเป็นคำไทยแท้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศก็ได้นะคะนักเรียน อ่ะ อันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างสามคำนะคะ ก็คือคำว่า จระเข้ ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็กระทะค่ะ ส่วนนักเรียนนะคะจะยกตัวอย่างตามคุณครูเลย หรือว่านักเรียนจะใส่คำอื่นก็ได้นะคะ ตามแต่ใจนักเรียนเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะ ข้อมูลจะต้องถูกต้องมาก่อนอันดับแรก ต่อไปก็ความสะอาดความสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อใหญ่หัวข้อที่หนึ่งเรื่องคำมูล ต่อไปเรามาใส่รายละเอียดคำประสมกันค่ะ คำประสมเนี่ยคุณครูจะแยกออกมาเป็นสี่ทางนะคะ หนึ่งเลยคุณครูจะใส่ลงไปว่านำคำมูลมารวมกัน สองนะคะ คุณครูจะใส่ลงไปว่าความหมายใหม่ใกล้เคียงกับความหมายเดิม อันนี้หมายถึงเราเอาคำมูลสองคำหรือว่ามากกว่าสองคำก็ได้นะคะ สองคำขึ้นไปเนี่ยมารวมกันแล้ว มันจะเป็นคำประสม แต่ว่าคำคำนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความหมายใกล้เคียงกับความหมายเดิมนะคะ แล้วแยกที่สามนะคะ แยกออกมาแล้วคุณครูก็เขียนว่า แยกคำแล้วแต่ละคำมีความหมาย นั่นแสดงว่าคำประสมเนี่ยเวเอ่อมันจะมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราแยกออกมาแล้วเนี่ยแต่ละพยางค์เนี่ยมันจะต้องมีความหมายนะคะ ถ้าเป็นคำประสม ต่อไป หัวข้อที่หัวข้อย่อยที่สี่นะคะ แยกออกมาแยกที่สี่คุณครูก็จะเขียนหัวข้อว่าตัวอย่างหลังจากนั้นก็ให้ยกตัวอย่างคำประสมมานะคะห้าคำค่ะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างคำว่าตู้เย็น เห็นไหมถ้าเราแยกพยางค์แยกคำออกมาเป็นคำว่าตู้กับคำว่าเย็น มันก็จะยังมีความหมายในตัวของมันอยู่นะ ต่อไปตัวอย่างที่สองรถไฟ ตัวอย่างที่สามไข่แดง ตัวอย่างที่สี่ม้าน้ำ ตัวอย่างที่ห้าเตารีด อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะยกตัวอย่างเหมือนคุณครูก็ได้ หรือว่าจะยกตัวอย่างเองมาเลยก็ได้นะคะ แตกต่างไปเลยก็ได้ แต่ว่าจะต้องถูกต้องนะ เสร็จไปแล้วคำประสม โอ้โห ไวมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยเราเสร็จไปสองหัวข้อแล้ว ต่อไปเราไปดูกันที่คำซ้ำค่ะ คำซ้ำเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยเอาคำที่มีรูปเหมือนกันเสียงเหมือนกันแล้วก็ความหมายเหมือนกันเนี่ยมาซ้ำกันสองครั้งค่ะ แล้วคุณครูนะคะก็แยกออกไปเป็นสองประเภทนะคะ ก็จะมีคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์แล้วก็คำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเขียนหัวข้อมันลงไปแล้วนะคะ มีสอง มีสองหัวข้อเนาะ แยกออกไปสองทาง ทีเนี้ยให้นักเรียนยกตัวอย่างคำซ้ำแต่ละประเภทนะคะ เริ่มจากคำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ก่อนนะคะ คำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเราจะใส่ไม้ยมกเข้าไปค่ะ เมื่อใส่ลงไปแล้วเราจะอ่านซ้ำกันสองครั้งนะคะ ก็คุณครูจะยกตัวอย่างประเภทละสามคำนะคะ ก็คือคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าเล็กๆ เพื่อนๆ แล้วก็เด็กๆลงไปค่ะ สามคำนักเรียนยกตัวอย่างเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ แต่อันนี้ง่ายนักเรียนยกตัวอย่างมาเองเลยก็ได้นะ เอาคำอื่นก็ได้ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะมายกตัวอย่างคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ค่ะ คำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาสามคำเหมือนกัน ก็จะมีคำว่าเตี้ยเตี้ย อันนี้ก็หมายถึงเตี้ยนั่นแหละค่ะ เออ ต่อไปเร็วเร็วนะคะ ต่อไปขาวขาว อันเนี้ยการซ้ำคำแบบเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราจะซ้ำเพื่ออะไร ซ้ำเพื่อที่จะเน้นความรู้สึกค่ะนักเรียน แต่แต่แต่นักเรียนอย่าลืมข้อสำคัญเกี่ยวกับคำซ้ำนะคะ คำว่าต่างๆนานาคำว่าต่างๆเนี่ยเราใส่ไม้ยมกมันเป็นคำซ้ำได้แต่คำว่านานาเนี่ยไม่ใช่คำซ้ำนะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่ไม้ยมกด้วยค่ะห้ามใส่ไม้ยมกนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งอย่างเช่นคำว่าจะจะเจอจะจะเห็นจะจะคำเนี้ยเราก็จะไม่ใส่ไม้ยมกนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คำซ้ำค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้ามันเป็นชื่อเฉพาะอย่างเช่นชิงชิงเชาเชาหรือว่าช่วงช่วงนะคะถ้าเป็นคำที่ อ่านสองพยางค์เหมือนกันแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไม้ยมกลงไปมันเป็นชื่อเฉพาะเนี่ยมันไม่ใช่คำซ้ำนะคะนักเรียน จำไว้ให้ดีนะอย่าไปโดนหลอกในข้อสอบนะคะ เย่จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำซ้ำต่อไปไปที่หัวข้อสุดท้ายกันค่ะนั่นก็คือคำซ้อนคำซ้อนเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะคะเรามาแยกออกไปเป็นสองทางนะคะก็คือซ้อนเพื่อความหมายแล้วก็ซ้อนเพื่อเสียงค่ะ เรามาดูรายละเอียดนะคะของคำซ้อนเพื่อความหมายกันก่อนค่ะคุณครูแยกออกไปเป็นสามหัวข้อนะคะนั่นก็คือความหมายเหมือนกันซ้อนกันอันเนี้ยคุณครูจะเขียนคำว่าเหมือนกันซ้อนกันนะคะนักเรียนมันจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะต่อไปคำซ้อนที่เอาคำที่มีความหมายคล้ายกันมาซ้อนกันคุณครูก็เขียนลงไปว่าคล้ายกันซ้อนกันต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะคะในคำซ้อนเพื่อความหมายนะก็คือเอาคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยมาซ้อนกันคุณครูก็จะเขียนว่าตรงข้ามกันซ้อนกันนักเรียนเข้าใจเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมายกตัวอย่างนะคะหัวข้อละสามคำเหมือนเดิมเลยนักเรียนจะยกตัวอย่างเหมือนครูก็ได้หรือว่าจะยกตัวอย่างคำอื่นก็ได้นะคะแต่ยกตัวอย่างมาให้ถูกต้องนะอันเนี้ยอ่ะ คำซ้อนที่เอาคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกันเนี่ยคุณครูก็จะยกตัวอย่างคำว่าทรัพย์สินค่าทาสแล้วก็พัดวีค่ะ ต่อไป ตัวอย่างของการที่เราเนี่ยเอาคำที่มีความหมายคล้ายกันมาซ้อนกันเนี่ยคุณครูก็จะยกตัวอย่างคำว่า เงินทองไรนาแล้วก็ดูดดื่มค่ะ ต่อไปตัวอย่างของ การที่เอานำคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาซ้อนกันนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างคำว่า บวกลบเท็จจริงแล้วก็ผิดชอบค่ะ ต่อไปเรามาดูคำซ้อนชนิดที่สองนะคะก็คือซ้อนเพื่อเสียงค่ะคำซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาคำมูลนะคะที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกันแล้วก็มีเสียงสระสัมพันธ์กันมาซ้อนกันค่ะทำให้เกิดเสียงคล้องจองนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะเราก็จะยกตัวอย่างมา ห้า คำค่ะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่า สูสี ขยุกขยิก เรียราด โฉงเฉง แล้วก็จอแจค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปเรื่องการสร้างคำ หลังจากทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานของตัวเองเนี่ยไปส่งนะคะในไลน์กลุ่มส่งงานค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะส่งนะคะ อย่าลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราทำถูกต้องไหม แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามตามรูปแบบของตัวเองเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ จะตกแต่งยังไงนะคะ จะต้องให้ครูอ่านตัวหนังสือออกนะคะ นักเรียนไม่เอานะเขียนแบบที่ครูไม่สามารถอ่านออกได้เนี่ยนะ ครูก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงนะคะ แล้วก็เวลาระบายสีเนี่ยอย่าไประบายทึบตรงที่เป็นตัวหนังสือนะคะ คุณครูมองไม่เห็นนะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ชัดๆด้วยนะคะ ตรวจสอบรูปที่ตัวเองถ่ายก่อนที่จะส่งให้คุณครูนะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ